เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องของเล่นนะครับ อันนี้ของเล่นที่ผมสั่งซื้อมานะครับ อ่ายังไม่ได้แกะเลยนะ นี่ก็อยู่ในนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เขามี ห่อมาอย่างดีนะครับ มีกันกระแทกข้างในด้วยนะ อันนี้มี ระวังแตกด้วย โอเค เรามาแกะกันผมแกะตรงนี้ นี่ฮะ แทนที่จะเอาคัตเตอร์ <laughs> นี่ มาถึงแล้วของเล่น ที่เรารอคอยนะฮะ ผมแกะออกจาก ซองก่อนนะ เรียกซองนะต้องเรียกว่าถุงนะ นี่ฮะมาแล้วครับผม ปืนอัดลมสั้นแบบชักยิงนะครับ ชักยิงทีละนัดนะอันนี้นะ ก็ แกะดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นรายการใหม่ของช่องเรานะ เดี๋ยวมี ของมาแกะแบบนี้อีกบ่อยๆ โอ้โห อันนี้ก็ แกะออก นี่ฮะ อันนี้คือกล่องนะครับ กล่อง กล่องที่ใส่มานะ อ่า ปืนก็ ค่อนข้างหนักเลยนะครับ กล่องนี้นะ ผม อ่า อันนี้แกะแล้ว อืม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันถูกตัดมาแล้วนะ นี่นะ เนี่ย เปิดออกมา นี่ ก็จะมี ใบอะไรของร้านค้าเนี่ยนะ ใบของร้านค้าเขานะ ก็จะมีกระสุน อ่า มีกระสุนมาให้นะ แล้วก็มี โห หนักนะเนี่ย หนักนะครับ ปืนกล็อกนะครับ หนักเลย อ่า น้ำหนัก ดีเลยนะครับ นี้ ตัวนี้จะ สไลด์ไม่ค้างนะครับ ไม่มี อันนี้เปิดนะครับ ช่องคัดปอกไม่เปิดนะ อันนี้ เป็นแบบ ธรรมดาเลยนะ อืม ถือว่าน้ำหนักโอเคเลยนะครับ สวยเลย นะได้ดู รอบๆเนี้ย อันนี้เป็น พลาสติกป่าวะ แต่ว่าตัวปืนนี่เป็นโลหะ นะครับ ค่อนข้าง โอเคเลยครับหนัก โอเคมาก นะ แมกกาซีนก็ เป็นเหมือนเป็นโลหะนะครับหนักเลยนะครับอันนี้นะ หนักเลยครับ อ่า ก็จะมีแถมกระสุนมาให้นะอันนี้ เนี่ยครับ กระสุนก็เป็นแบบนี้นะอ่า ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ